เธอเชื่อไหมว่าโลกนั้นสวยได้กว่านี้ สิ่งดีๆอาจเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร แค่หยิบยื่นหัวใจเรานั้นมาแบ่งปัน จากหนึ่งเป็นสิบเป็นร้อย ค่อยรวมเป็นหมื่นเป็นล้าน เพราะทุกความรักจะผลักดันให้โลกหมุนไป ด้วยใจเพียงดวงเล็กๆ แต่พลังฉันยิ่งใหญ่ Spirit of mind พลังใจไร้ขีด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Spirit of mind พลังใจไร้ขีดนะครับรายการที่จะแสดงให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าทุกกำลังใจสามารถสร้างพลังแล้วก็บันดาลสิ่งดีๆให้เกิดกับสังคมตัวเองและคนรอบข้างได้เสมอนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือเป็นอะไรก็ตามครับเราจะมาร่วมสร้างหัวใจที่เข้มแข็งเพื่อเพิ่มพลังใจให้กับทุกคนร่วมกันนะครับเรามาพบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางช่อง True Vision หนึ่งร้อยยี่สิบหรือว่า ที เอ็น สอง นั่นเองครับเราจะมาเปิดโลกทัศน์ทำความเข้าใจกับเรื่องราวของบุคคลออทิสติกบุคคลที่พิการทางสติปัญญาดาวน์ซินโดรมแล้วก็เป็นบุคคลที่บกพร่องทางจิตให้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยการร่วมมือกันของสำนักงานกสทช.ครับ True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยสมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยและสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตนะครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพาคุณผู้ชมมารู้จักทำความเข้าใจเกี่ยวกับบุคคลที่พิการทางสติปัญญาหรือว่าดาวน์ซินโดรมนะครับและก็สมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยกันไปบ้างแล้วนะครับสัปดาห์นี้เราจะมาหาคำตอบของที่มาและความหมายของคำว่าพัฒนาการแห่งบ้านหลังที่สองกันบ้างนะครับที่พ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆท่านได้ใช้เรียกสมาคมแห่งนี้เราจะมาติดตามจากน้องไอซ์สารวัตรกิจพานิชพร้อมกันเลยครับ
พี่ครับ
ครับ
บ้านน้องต้นไปทางไหนครับพี่รู้จักไหม
อ๋อบ้านน้องต้นเหรอครับ อ๋อ น้องต้นนะครับ อยู่นั่นนะครับ เห็นปั๊มไหมครับ ปั๊มปั๊มน้ำมันนะครับ เห็นไหมครับ เลยเดินเดินเลยปั๊มไปนะครับ เจอแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ซ้ายอีกทีหนึ่ง ถ้าเจอสี่แยกอีก ให้เลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับ แล้วจะเจอบ้านน้องต้นอยู่ขวามือครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องต้นพ่อค่ะโอเคไม่งั้นเชิญเลยค่ะ เชิญเลย
สวัสดีครับพี่ออฟและคุณผู้ชม Spirit of mind พลังใจไร้ขีดวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นโอกาสพิเศษของรายการเราจริงๆนะครับที่วันนี้เรามีโอกาสที่จะมาสัมผัสความรักของครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าความรักของครอบครัวนี้เขาจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกับคุณแม่ของน้องต้นกันนะครับสวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยครับว่าทราบว่าน้องต้นผิดปกติตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ตั้งแต่เกิดเลยอะค่ะ
ทราบได้ยังไงครับว่า
ก็คือตอนที่น้องต้นเกิดมาวันช่วงวันสองวันแรกอะค่ะคือเด็กอ่อนทั่วๆไปเขาจะกลืนนมได้ประมาณออนหนึ่งใช่ไหมคะ
น้องเป็น ครับ ครับผม
แต่กรณีของน้องต้นน้องต้นกลืนไม่ลง ก็คือนมนี่เขาจะออกมาหมดเลย
อืม
ทีนี้เราก็ผิดสังเกตแล้วเราว่าเอ๊ะลูกเราเป็นอะไร
ครับ
เพื่อนคุณพ่อเขาก็ส่งไปที่โรงพยาบาลจุฬา
ครับผม
ก็คือรับการตรวจการได้ยินตรวจทุกอย่างอะนะคะที่ที่คิดว่าลูกจะเป็นเด็กพิเศษเนี่ยค่ะช่วงนั้นหมอเขามาจากมหาลัยจอห์นฮอปกินส์เขาก็บอกว่าน้องอ่ะเขาเช็คออกมาแล้วเขาบอกว่าเป็น
ที่ อ่าครับ ครับ
Marden Walker syndrome
อืม
<laughs> ก็ตกใจนะคือโรคเราไม่เคยได้ยินอ่ะ
ความรู้สึกแรกเลยที่พอทราบว่าน้องผิดปกติแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ทุกอย่างน้องคือเมื่อก่อนเนี่ยพี่เคยเที่ยว
ครับ
เคยกินแบบแบบทุกอย่างอ่ะอยากทำอะไร relax กับชีวิตนะนะก็ได้ทำทั้งหมดแต่พอมามีเขาเป็นอย่างเงี้ยทุกอย่างเราต้อง soft ลงหมดเลย
ครับ
คือค่าใช้จ่ายเขาเยอะมากพี่ยอมรับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะอยู่โรงพยาบาลกับบ้านเนี่ยเท่าๆกัน
อืม
บางเดือนเนี่ยอยู่โรงพยาบาลสิบห้าวันอยู่บ้านสิบห้าวัน
โอ้โฮ
คือทุกอย่างพี่โชคดีพี่ได้สามีดีมากคือพ่อของเขาเนี่ยเขาเป็นคนดีมากหลักชัยของชีวิตพี่ก็คือเขาอะค่ะ
แล้วพอทราบแล้วเนี่ยครับมีวิธีการเตรียมตัวยังไงว่า
โอ้ยอันนี้มันคือหนึ่งทุกอย่างเราต้องวางแผนละ
จะดูแลเขายังไงต่อไปตอน ครับ
หลังจากนั้นพี่ก็ไม่ได้ทำงานพี่ก็เป็น
ลาออกจากงานเลยเหรอครับ
คือ <laughs> พี่ไม่ทำงานเลยว่าอย่างนั้นเถอะพี่ก็เลยดูแลเขาเองช่วงนั้นก็จะมีคุณย่ามีพี่เลี้ยง
ครับ
มีตามียายที่วนเวียนกันมาช่วยเลี้ยงอะนะ
คือครอบครัวมาช่วยกันดูแลด้วยใช่ไหม
ใช่ ตอนน้องต้นเกิดใหม่ๆหมอเขาบอกว่าประมาณอายุประมาณห้าหกปีน้องต้นถึงจะเดินได้เช้ามาพี่ก็จะให้น้องต้นนะหัดเดินกับบนหญ้าทุกวันเลยมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นน้องต้นครบขวบกับประมาณสิบเดือนเนี่ยพ่อเขาจะนั่งอย่างนี้นะพี่ก็จะนั่งตรงนี้คือมีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งน้องต้นเขาหัดเดินค่ะเดินไปเดินมาช่วงเนี้ยที่พี่จอดรถเนี่ยปรากฏว่าน้องต้นเดินได้ตอนขวบกับสิบเดือน
ครับ ก็คือฝึกทุกวันทุกวันแล้วก็
ใช่ค่ะมันเหมือนปาฏิหาริย์เลยเนี่ยพ่อเขาก็จะ
ทำให้เขาเดินได้ จริงๆแล้วหมอบอกว่าน้องจะเดินได้ตอนอายุ
ประมาณห้าหกขวบ
ประมาณ แล้วคุณแม่ทราบได้ไงว่ามาพาน้องเข้าสมาคมเนี่ยครับ
คือหนึ่งเอาไปโรงเรียนคือพี่ก็ให้เขาไปโรงเรียนเด็กปกติก็คือไปตาม
ครับ
step เลยเรียนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงอนุบาลสามผ่านไปก็ไปโรงเรียนที่สองก็เรียนโรงเรียนอนุบาลที่สองอีกสามปี
อืม
ผ่านไปก็ไปโรงเรียนที่สามก็เอาไปโรงเรียนนี้บังเอิญนายกสมาคมตอนเนี้ย
ผมครับ
ก็เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
คือแม่เขาเป็นเพื่อนพี่แล้วลูกเขาเป็นเพื่อนน้องต้นอะไรแบบนี้ค่ะก็โชคดีก็เหมือนกับว่าใครมีที่ไหนก็
<chuckles> อ๋อ
ก็ชวนกันใช่ก็ชวนกันไปดูทุกวันนี้น้องต้นเขาก็จะได้ไปฝึกงานบ้างเป็นบางเวลา
ก็เลยเชิญชวนกันไปใช่ไหมครับ?
ที่ที่จะเข้าไปฝึกในสมาคมนะ
อืม
พี่ก็ถือว่าเออก็โชคดีอย่างน้อยๆเราไม่ต้องเก็บเขาไว้กับบ้านอยู่บ้านเขาก็มีอะไรมี iPad มีคอมพิวเตอร์เขาก็จะอยู่อย่างนั้นนะวนเวียน
อยู่แค่นั้นใช่ไหมครับ?
ใช่
อืม
พอเราไปอย่างนี้เนี่ยหนึ่งเขามีสังคม ถามว่าเลี้ยงลูกอย่างนี้อ่ะถ้าในในในกรณีพี่เนี่ยพี่เลี้ยงเขามาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้พี่ไม่เคยทิ้งน้องต้นอยู่กับใครเลยนะ
ครับ
คือวันหนึ่งเนี่ยเราเห็นพัฒนาการของเขาแต่ละ step เราจะมีความสุขอยู่ตรงนั้นอย่างเช่นพี่ไม่สบายกรณียกตัวอย่างอะนะ คือเขาทำอะไรให้พี่ไม่ได้มากหรอกแต่เขาจะถามพี่ว่าแม่เป็นยังไงบ้างแม่หายหรือยังอันเนี้ยมันเหมือนกับ มันทำให้เรามีชีวิต <laughs> มีความรู้สึก
เธอเชื่อไหม
หายเหนื่อย
เขาทำ
ว่า
ใช่ไหม?
กับเราได้แค่นี้เนี่ยก็โอเคแล้วอะไรแบบนี้นะคะ
โลกนั้นสวยได้กว่านี้ สิ่ง ดีๆอาจเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร
กำลังใจที่คุณแม่ได้รับนี่มาจากไหนครับ?
อู้จากครอบครัวแฟนพี่เขาเป็นคนดีมาก คือเลิกงานเนี่ยบางทีกลางคืนเนี่ยอย่างเมื่อก่อนเหมือนพี่เลี้ยงลูกอะเหมือนกับเลี้ยงแฝดเลยนะลูกสาวกับลูกชาย กลางคืนพ่อก็จะตวงนมเลย แล้วเขาเอาเซลิงอะลูกพี่ดูดนมจากขวดไม่ได้เขาจะเอาเซลิงอะค่ะค่อยๆป้อนค่อยๆหยอด
อืม
บางทีพี่ตื่นมาเขายังนั่งหยอดนมลูกอยู่เลย
<chuckles>
อยู่ข้างๆเตียงลูกกันนะ
อืม ความรู้สึกที่คุณแม่อยากจะบอกกับน้องต้น คืออะไรครับคุณแม่?
อยากจะบอกกับเขาว่า คือที่เขาเป็นอยู่อย่างเงี้ยทุกวันเนี่ยดีแล้วแต่พี่อยากให้เขาอะพัฒนาการก็คือ คือโอเคโดยรวมเลยทุกวันเนี่ยน้องต้นเป็นเด็กดีที่สุด
ครับ
คือมีความรู้สึกว่าความรักที่พี่ให้กับเขาอะ ที่เขาให้กับพี่อะมันต่างจากลูกที่เป็นเด็กปกติคืออย่างกลับมาจากโรงเรียนพี่ไปรับเขาเนี่ยจะผ่านถนนหนทางเนี่ยป้ายเนี่ยจะมีโรงเรียนตรงนี้อยู่โรงเรียนหนึ่งเขาจะมีป้ายใหญ่ๆเลยเขาจะเขียนคำว่าวันนี้คุณกอดลูกคุณหรือยัง
ครับ
น้องต้นเขาก็จะถามมาถามพี่วันนี้คุณกอดลูกคุณหรือยัง
เธอเชื่อไหมว่าโลกนั้นสวยได้กว่านี้ สิ่งดีๆอาจเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร แค่หยิบยื่นหัวใจเรานั้นมาแบ่งปัน จากหนึ่งเป็นสิบเป็นร้อยค่อยรวมเป็นหมื่นเป็นล้าน เพราะทุกความรักจะผลักดันให้โลกหมุนไป ด้วยใจเพียงดวงเล็กๆแต่พลังช่างยิ่งใหญ่สปี
ขั้นตอนแรกคือพี่ต้องการให้เด็กอ่ะให้เราเห็นเด็กก่อน ว่าเด็กอ่ะมีความสามารถทางด้านใดบ้างเช่นดูแลตัวเองได้ไหมพูดได้เยอะไหมเขียนได้ไหม เข้าห้องน้ำสามารถทานอาหารทำอะไรได้บ้างเราจะสัมภาษณ์ผู้ปกครองเสร็จปุ๊บเราก็จะสัมภาษณ์เด็กคุยกับเด็กไปด้วย พอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บเราก็จะค่อยๆพัฒนาเขาว่าเขาอยู่ในขั้นไหนเพราะแต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะมีไม่เหมือนกันระดับเด็กนะคะที่ที่อยู่ที่นี่ก็จะมีเด็กที่รุนแรงมากอาจจะพัฒนาไม่ได้แล้วแล้วก็พัฒนาพอได้คือเด็กเล็กอายุสิบขวบถึงสิบสี่ขวบที่เรามีอยู่ก็จะพัฒนาคือให้เขารู้จักตัวเองคือหนึ่งเข้าห้องน้ำต้องทำยังไงทำความสะอาดล้างมือก่อนทานข้าวพวกอย่างเงี้ยเราจะฝึกเขาคือเป็นเป็นเบสิกง่ายๆที่เด็กต้องได้เราก็จะค่อยๆตาม step ของเด็กไปอ่ะอันนี้เรื่องสีเรื่องมือซ้ายมือขวาอะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆ น้องต้นเข้ามานี่เขาโอเคเลยคือเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างพูดรู้เรื่อง สั่งงานได้ ดูแลตัวเองได้ทานข้าวได้ดีสะอาด ก็เลยเป็นเด็กที่เหมือนกับว่า ไม่ต้องพัฒนาอะไรมากแค่เราฝึกในเรื่องของการอยู่ในสังคมให้ได้ คือเขาอาจจะต้องออกไปทำงานข้างนอกได้ในอนาคต แต่เขาก็ก็ดีนะคะน้องต้นเหมือนกับว่าเป็นเด็กที่แบบไม่ดื้อไม่ซนไม่ก้าวร้าวอยากให้ผู้ปกครองนะคะที่มีลูกที่เป็นแบบนี้ มีกำลังใจในการดูแลลูกพัฒนาลูกตั้งแต่ลูกเกิดมาแล้วเป็นเพื่อที่ ลูกคุณอาจจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของคุณต่อไปอย่างเช่นว่าดูแลตัวเองได้นี่ขั้นแรกควรจะทำ นะคะแล้วคนที่ ที่เห็นเด็กที่เป็นอย่างเงี้ยอยากจะให้ทุกคนมองว่าเขาอะเขาไม่ได้อยากเป็นหรอกนะแต่เขาแบบ เกิดมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะ ผู้ปกครองต้องให้กำลังใจลูกมากๆคือจะต้องไม่ทำร้ายลูกคุณไม่ว่าจะคำพูดหรือการกระทำ
อยากให้เขาแข็งแรง อยากให้มีสุขภาพดีแล้วต้นรักพ่อไหม
รัก
รักเท่าไหร่ครับ
นั้นอยู่ในโลก
รักที่สุดในโลกเลยนะ พ่อก็รักหนูที่สุดในโลกเลยนะครอบครัวเรานี่มีกันกี่คนนะ
สี่คน
นะ แล้วหนูรักครอบครัวเราไหม
เออหัวเรา
นะเวลาหนูใส่บาตรหนูว่าไงนะ
ขอขอให้เรามีความสุข
ขอเราขอให้ใครให้ครอบครัวด้วยสิ
ขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญ
เออ นะเขาจะไปขอให้ย่าเขาอะนะ
ขอให้เรามีความหวัง
ย่า ใจคิดถึงย่าป่ะ
รู้สึกว่า
นะ ย่าตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
เราเราไปขึ้นลำบากแล้ว
<laughs>
โด มีฟาซอมีโด มีเร มีมีเรโด โรมีซอซอฟา มีฟาซอมีโด เรโด
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ต้องบอกว่าครอบครัวของน้องต้นถือได้ว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างของความเข้มแข็งจริงๆนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ไอได้ไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องต้นแล้วเนี่ย ก็จะได้เห็นว่าคุณแม่ไม่เคยท้อไม่เคยหมดกำลังใจเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการนี้อยู่นะครับ ตอนนี้อย่าท้ออย่าหมดกำลังใจสู้ๆเช่นเดียวกันกับน้องต้นนะครับ ในช่วงหน้ายังมีอะไรที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่เดี๋ยวกลับมาชมพร้อมๆกันครับ
เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะครับที่จะบันดาลทุกสิ่งให้เกิดขึ้นได้ หลายต่อหลายครอบครัวอาจจะกำลังชมรายการของเราอยู่ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับ เชื่อว่าหากเรามีแรงใจที่จะสู้ต่อไป ไม่นานย่อมเกิดสิ่งดีๆขึ้นอย่างแน่นอนครับ เรื่องราวดีๆของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ไปติดตามพร้อมกับน้องไอซ์กันต่อเลยครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของทางรายการเรานะครับ วันนี้ไอซ์จะพาพี่ออฟและคุณผู้ชมนะครับไปพบกับน้องคนเก่งอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของทางสมาคมเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเธอได้รับรางวัลคนพิการดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาแล้วนะครับ เธอจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเธอเลยครับ น้องส้มครับช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชรินทร์สุจริตวัฒนศักดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
สามสิบสี่ ปีค่ะ
ตอนก่อนที่จะมาทำที่นี่กลัวไหมครับเคย
ไม่กลัวค่ะ
ทำไมถึงไม่กลัวเอ่ย
หนูอยากสัมผัสกับงานอื่นๆค่ะ
อืมพอได้มาทำแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีนะคะ
เรามีเพื่อนร่วมงาน
มีค่ะ
มีเพื่อนสนิทในที่ทำงานไหมครับ
มีค่ะ
มีใช่ไหมอ่าแล้วเวลาทำงานนี้เราทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
มีเดินเอกสาร ไปธนาคาร
อืมใครเป็นคนสอนเราทำในในแต่ละอย่างเนี่ย
พี่เขาบอกว่าให้ไปธนาคารก็ไปธนาคาร อย่างพาต่างด้าวไปก็จะพาต่างด้าวไป
อืม
พาต่างด้าวนั่งรถเมล์
อืม อ๋อเรานั่งรถเมล์ได้ด้วยใครเป็นคนสอนเราครับตอนแรกขึ้นรถเมล์ยังไง
ค่ะ คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ใช่ไหมครับอ่าแล้วเวลามาทำงานนี่เรานั่งรถอะไรมาเอ่ย
รถเมล์ค่ะ
มาเองไหมครับ
มาเองค่ะ
กลับก็
กลับเองค่ะ
เราเรารู้จักสายรถเมล์ได้ยังไง
รู้จักเองค่ะ
รู้จักเองเคยหลงไหมครับ
เคยค่ะ
หลงไปไหนเอ่ย
พระรามสองค่ะ
กลัวไหมครับตอนนั้น
ไม่กลัวค่ะ
แล้วเราทำยังไงแก้ไขยังไงตอนนั้นแก้ไขปัญหา
นึกถึงวิธีว่ารถเมล์จอดอยู่ตรงไหนก็ถามเขาไปเรื่อยๆค่ะ
อื มแล้วก็อ่ะกลับมาสู่ในตอนตอนทำงานที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ทำงานที่นี่ทำด้านไหนชอบอะไรมากที่สุด
หนูชอบทุกด้านนะคะ
อืมคืออยากฝึกไปทุกๆด้านเลยตอนนี้ยังอยากฝึกด้านไหนอีกไหมครับที่เราไม่เคยทำเลย
ค่ะ ไม่อยาก
หรือทำทุกอย่างมาแล้ว
ทำทุกอย่าง
อืมความฝันในอนาคตของเรานี่คือ
หนูอยากเปิดร้านกาแฟของคนพิการทางสติปัญญาในประเทศไทย
อืมนี่คือความฝันของเราเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วตอนทำงานเนี่ยครับเคยท้อไหมครับ
ไม่มีนะคะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
สู้สู้ใช่ไหมครับ
สู้ค่ะ สู้กับงาน
งั้นอยากจะให้น้องส้มช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะได้ค่ะ
เกี่ยวกับการทำงานด้วย
มีคติของพระอาจารย์ของสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสามคือสติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา สติมาหมาไม่กัด สติถูกฟัดจะกัดกับหมาค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องส้มมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยเดินเข้ามาออฟฟิศปุ๊บเนี่ยหน้าตาน้องเนี่ยจะเป็นคนเหมือนปกตินะคะ แล้วก็เราจะเรียนรู้เขาจากการที่เขาทำงานให้เรา ว่าเขาเนี่ยจะมีความพิเศษบางอย่างที่ไม่เหมือนกับคนอื่นนะคะ อย่างเช่นการทำงานบางอย่างเนี่ยน้องอาจจะไม่ถนัดเขาก็จะไม่ชอบ แต่ว่าเราพยายามดึงสิ่งที่เขาชอบออกมา เช่น ในเรื่องของการติดต่อประสานงาน การเดินเอกสารอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาจะชอบประมาณนี้เราก็ต้องหยิบจับงานที่เขาชอบเขาจะได้ทำได้ดี เช่นแล้วถ้าสมมุติว่าเรานัดเขาไปที่ที่ใดที่หนึ่งรัชดาประตูน้ำอย่างเงี้ยเขาก็จะไปโคกับแรงงานว่า นัดกันตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะพาทั้งสองพาไปโรงพยาบาลด้วยกันได้ หน้าที่หลักของน้องส้มเนี่ยก็คือเช้ามาเนี่ยก็ต้องช่วยงานออฟฟิศก่อนนะคะ เช่นปัดกวาดเช็ดถูประมาณนี้ ตัวต่อมาก็คือในเรื่องของการทำเอกสาร เดินเอกสารบ้าง เขียนเอกสารบ้าง แล้วแต่ว่างานในแต่ละวันนะคะ ทุกแผนกจะใช้เขาได้หมดเลย แล้วเขาจะเป็นคนที่ไม่เกี่ยงงอนนะคะ คือยินดีจะช่วยกับทุกๆฝ่ายเลย ขอให้เขาได้ช่วย เขาได้มีส่วนร่วมอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะชอบเอ่อน้องส้มทำงานใช้ได้ค่ะ ดี ดีค่ะ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับทุกฝ่าย คืออย่างสมมุติว่า เราไม่มีงานให้เขาทำอย่างเงี้ย เขาอยู่เฉยๆปุ๊บเนี่ย เขาก็จะวิ่งมาหาแล้ว บอกให้หนูช่วยอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือขอให้มีงานให้เขาเดินแบงก์ก็ได้ แล้วแต่ต้องการ ช่วงไหนถ้าเราพีคๆเงี้ย เดินแบงก์เขาก็เดินให้นู่นนี่นั่นไกลแค่ไหนเขาก็ไม่หวั่นนะคะ แล้วก็ไปจ่ายเงินเดือนเขาก็เคยไปถึงบางปะกงก็เคย โดยนั่งรถประจำทางเนี่ยค่ะ ขอให้บอกว่าเป็นรถประจำทางตรงไหนเขาจะนึกออกของเขาเอง อยากจะให้ผู้ประกอบการทุกๆสถานประกอบการเนี่ยนะคะ คือ ต้องให้โอกาสน้องๆพิเศษเหล่านี้เนี่ยให้มาอยู่ ร่วมกันในสังคมในองค์กรให้ได้นะคะ สำคัญก็คือต้องเปิดใจ แล้วก็ให้โอกาส แล้วก็ทุกคนจะต้องร่วมไม้ร่วมมือสร้างเขาให้เป็นคนที่อยู่ในสังคมด้วยตัวเองให้ได้
จริงๆแล้วเนี่ยเด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยพัฒนาได้เลย เพียงแต่ว่าขั้นตอนของการพัฒนาของเขาเนี่ยจะช้ากว่าเด็กปกติ หมอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นเด็กที่ ปกติเนี่ยจะนั่งได้เนี่ยตอนอายุประมาณ ห้า เดือนถึง หก เดือน แต่ดาวน์ซินโดรมเนี่ยอาจจะล่าช้าไปเป็น หนึ่ง ปี เด็กที่ยืนหรือเดินนะคะ ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง ปีจนถึงปีครึ่ง แต่ดาวน์ซินโดรมอาจจะล่าช้าเป็นถึง สาม ปี เพียงแต่ขั้นตอนพัฒนาการของเขาเนี่ยจะเหมือนกับเด็กปกติ แต่เป็นไปอย่างช้ากว่า เพราะฉะนั้นถามว่าจะต้องใช้เวลาแค่ไหนในการที่เราจะพัฒนาเขาเนี่ยก็จะตอบไม่ได้ในเด็กแต่ละคน คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องทำใจยอมรับ แล้วก็มีกำลังใจอะค่ะในการที่จะค่อยๆพัฒนาลูก แล้วก็หาผู้เชี่ยวชาญช่วยด้วย เนื่องจากว่าบางครั้งพ่อแม่เนี่ยกว่าจะตั้งสติได้ เมื่อรู้ว่าลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยต้องใช้เวลา เพราะว่าแบบทำใจยากแล้วก็ท้อแท้ แต่ว่ายังไงก็ตามในมุมมองของหมอนะคะ หมอก็มองว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยิ่งตั้งสติได้เร็วเท่าไหร่ ยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะช่วยเหลือลูกได้เร็ว เพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะพัฒนาเด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยเราจะมีหลักการอยู่ที่ว่าเราจะต้องเริ่มกระตุ้นพัฒนาการโดยเนิ่นๆ โดยเฉพาะในช่วงหนึ่งขวบปีแรก เพราะมันไปตรงกับช่วงการพัฒนาของสมองของเด็กอะค่ะ ในช่วงหนึ่งขวบปีแรกเนี่ยเด็กทุกคนไม่ว่าจะเป็นดาวน์ซินโดรมหรือว่ามีความผิดปกติอื่นๆนะคะ สมองเนี่ยจะพัฒนามากที่สุดของชีวิต ถ้าหากในช่วงนี้เราละเลยไปเนี่ย ยังพัฒนาได้ก็จริงแต่มันจะช้าและไม่ดีเท่ากับในช่วงหนึ่งขวบปีแรก ภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีคำว่า early intervention ก็คือรีบได้รับการวินิจฉัย รีบได้รับการรักษาแล้วก็รับการประเมิน ตรงนี้จะทำให้ผลของการกระตุ้นพัฒนาการนี้เป็นออกมาได้อย่างดี ซึ่งจะใช้ได้ดีกับกลุ่มเด็กดาวน์ซินโดรมอย่างมากเลยอะค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าลูกมีภาวะซึ่งช้ากว่าเด็กปกติด้วยแล้วเนี่ยอย่างเช่นเด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยกล้ามเนื้อเขาอ่อนเนี่ยการดูดการกลืน การระบบย่อยอาหารของเขาไม่ดี ตรงจุดนี้นะคะจะต้องอาศัยความชำนาญอาศัยทักษะพอสมควรทีเดียวเลยในการเลี้ยงดูเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอคิดว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมทุกคนนะคะควรจะได้โอกาสในการพูดคุยได้รับคำปรึกษาคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นกุมารแพทย์นะคะหรือว่าจะเป็นคุณพยาบาลซึ่งซึ่งมีทักษะทางด้านนี้ก่อน แล้วก็ได้รับการฝึกตามขั้นตอนก่อน เพราะว่าในระหว่างขั้นตอนการฝึกเนี่ยครูฝึกนะคะเขาก็จะมอบหมายการบ้านให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปทำกับลูกต่อเนื่องไปเรื่อยๆและในที่สุดแล้วเนี่ยหมอก็เชื่อมั่นว่าคุณพ่อคุณแม่นี่แหละจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการฝึกลูก เพราะว่า เวลาที่เราอยู่กับลูกเนี่ยจะอยู่มากที่สุดแล้วเราจะรู้นิสัยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยเขาก็จะยังมีลักษณะบุคลิกเฉพาะไม่ใช่ว่าดาวน์ซินโดรมทุกคนจะเหมือนกันหรือแม้กระทั่งลักษณะหน้าตาของดาวน์ซินโดรมนะคะที่หมอบอกว่าจะมีลักษณะเฉพาะเช่นตาชี้ขึ้นไปตาเฉียงนะคะหรือว่าศีรษะเล็กแบนอะไรต่างๆเนี่ยแต่โดยในแต่ละบุคคลแล้วเราจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันนิสัยก็แตกต่างกันความสามารถจุดอ่อนจุดแข็งไม่เหมือนกันคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนที่รู้เพราะฉะนั้นตรงนี้สุดท้ายคนที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการฝึกลูกก็คือคุณพ่อคุณแม่กิจวัตรประจำวันเนี่ยพยายามให้เด็กทำให้ได้แล้วก็เน้นเรื่องระเบียบวินัยนะคะเพราะว่าเราจะยิ่งจะยิ่งเขาเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเขายิ่งจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้ดีเวลาที่เขาออกไปสู่สังคมภายนอกเนี่ยจะทำให้แกปรับตัวอยู่กับคนอื่น เพื่อนๆนะคะเพราะว่า ในวัยเดียวกันนะคะซึ่งสามารถที่จะพูดคุยสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เนี่ยแต่ถ้าเผื่อว่าดาวน์ซินโดรมที่ไม่รับการฝึกเนี่ยตรงนี้จะทำให้เขาอยู่กับเพื่อนๆได้ยากปรับตัวในสังคมได้ยากเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กดาวน์ซินโดรมก็ต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็เข้าไปอยู่ในสังคมเข้าไปอยู่ในโรงเรียนการที่เขารู้จักปรับตัวรู้จักอดทนรอคอยได้รู้จักการช่วยเหลือตัวเองได้ ต่างๆเหล่านี้นะคะจะทำให้เขาเนี่ยมีอิสระ ที่จะที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมในสังคม
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวของน้องต้นนะครับรวมถึงน้องส้มด้วยนะครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆให้กับผมและก็คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับอย่างที่คุณแม่ของน้องต้นได้พูดไว้นะครับวันนี้คุณกอดลูกคุณแล้วหรือยังครับสวัสดีครับ
ขอบคุณน้องไอซ์มากๆนะครับที่วันนี้พาผมแล้วก็คุณผู้ชมไปพบกับความสุขของครอบครัวและน้องส้มคนเก่งของเรานะครับเชื่อได้ว่าน้องส้มคนเป็นแรงบันดาลใจใครต่อหลายคนได้ทราบถึงจิตใจที่เข้มแข็งไม่ยอมแพ้ต่อสู้กับทุกอุปสรรคจนมีวันนี้ได้นะครับสัปดาห์หน้ามาดูกันต่อนะครับว่าโครงการสร้างฝันปั้นอาชีพของทางสมาคมนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างมาค้นหาคำตอบได้ใน Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดกันต่อนะครับในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทาง True Vision หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า ที เอ็น สอง นั่นเองครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังของเรากันได้นะครับแล้วก็ติชมรายการของเรากันได้ทาง Facebook ของเรานะครับที่ Spirit of Mind ที วี แล้วก็ YouTube นะครับชมย้อนหลังกันได้ที่ thaideaftv กันได้นะครับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ